เราจะปลุกสมองกันก่อน โดเรมี โนบิตะ ชิซุกะ ไจแอนท์ ซึเนโอะ Are you ready? Yes. ครับ โดเรมี ชิซุกะ ไจแอนท์ โดเรมอน ซึเนโอะ ซึเนโอะ โนบิตะ โดเรมอน โดเรมี ไจแอนท์ ชิซุกะ โนบิตะ ซึเนโอะ โอเค ไม่มีจุดอ่อนเลย อ่ะ ตบมือ ต่อไปนะคะ ทดสอบ Quizizz นะคะ เมื่อคุณครูจะให้นักเรียนทดสอบวิชาภาษาไทย เป็นข้อสอบ PISA นะคะ เพราะสามารถที่จะพัฒนาเป็นบุคลากรหรือเยาวชนที่มีคุณภาพได้ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดสอบ Quizizz ก็คือ หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา อยู่ที่ไหนคะ หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะให้สแกนนะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบเมื่อเช้าบางทีมันจะช้านะคะ พร้อมหรือยัง สแกนได้ไหมคะ ตอนนี้กี่คนแล้วคะ เก้าคนค่ะ เข้าไปแล้วทำยังไง ตั้งชื่อด้วย อ๋อ อัสมี คนไหนอัสมี โอเค จุดไหนนะคะ ไอริน ไหนไอริน โอเค ทางงามค่ะ กุณาวานี โอเค จีวา คนดีคนเดิม น้องส้ม ยานาค่ะ ยานา คนไหนยานา ไม่มีตัวเหรอคะยานา
ยานาสู้ๆ
โอเค ซาฟิยะ โอเค แดง แดง โอเค
ตรงไหน
ใช่ คุณครูไม่มีอะไร อะไรคะ ทำไม
Mama ni kak.
เดี๋ยวค่ะ อ่ะ พร้อมยัง
มาแล้วค่ะ
ดูมือคนที่เข้าควิซได้ตอนนี้ค่ะ ยกมือ ยกมือ ยกมือสูงๆ ไม่ต้องกลัวเต่าบิน โอเค มือลง จะเริ่ม ณ บัดนี้ 18 คนผู้เข้าร่วม
โอ้ย
สาม สอง หนึ่ง ไป โลน โลนแดง ดังมาก อ๋อ ตอนนี้โลนกำลังนำอยู่ กะตีขายสบู่เองค่ะ เขาจะแสดงเฉพาะ 5 อันดับแรกนะคะ แต่คนอื่นนั้นกำลังทำอยู่ เขาจะไม่แสดงนะคะ นัดลองกองจุ๊บๆ นะคะ ตอนนี้ 3,550 คะแนนแล้ว โลนนะคะ โลน 2,910 แล้ว อีแดง อีแดงนะคะ 2,830 อาสมี 2,650 ยาสมิน 1,880 อ้าว ยานียาขึ้นมาแล้ว ยานียา อ้าว นัดลองกองแล้ว
ดูนะยาดู
ยานียาขึ้นมาลำดับที่ 3 380
Matu gak pula dah.
โอ้ย จีวาขึ้นเร็วเว้ย นายจีวา จีวาคนดีคนเดิมมาลำดับที่ 4 แล้ว 2,910 เท่ากับโลนเลย โลนหายไปแล้ว โลนหายไปแล้ว เอา อัศมีขึ้นมาแล้ว ลำดับที่ 1 แล้ว 4,370 แล้ว
เย้
มีหน้าใหม่ๆ ขึ้นมาไหม ตอนนี้ยังหน้าเดิมอยู่
Ni lah ya.
ไม่ได้แตะที่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ให้มันใหญ่อ่ะ นี่ เวลาสี่เหลี่ยมที่เป็นข้อความน่ะ ถ้านักเรียนต้องการจะขยาย นักเรียน แตะตรงที่ข้อความนะคะ มันจะใหญ่ขึ้นมา แบบนี้แตะขึ้นมาได้นะมันจะใหญ่แล้วก็ขยายได้ แตะตรงข้อความแตะตรงรูปอะค่ะมันจะขยายขึ้นมาเลย นะแล้วก็ขยาย
Hilang wak do tabia kilo.
แตะที่รูปแล้วก็ขยายขึ้นมาได้นะคะตัวมันเล็กๆอ่ะ
Jatuh dah itu ah. Ada dua, ada ni. Yo. Hei. Lah, hei.
ไอรีนขึ้นมาแล้วไอรีน คนไหนไอรีน อ๋อไอรีนหน้าขาวขึ้นมาแล้ว ลำดับที่หนึ่งอัศมีครองแชมป์อยู่ 4,900 แล้ว ไอรีน 4,300 ยาสมินขึ้นมา 5,010 แล้ว เหมือนการประมูลมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
Nama bolong lah nak.
เอาก็ได้ทำคะแนนไม่อยากจะถือโทรศัพท์
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จมาแล้วอ๋อได้แค่นั้น
Rồi.
ในลำดับไหมคะ
ผมอยู่ในระดับ
ยากไหมคะยากไหม
ยากค่ะ
ไม่ยากเลยเหรอคะ อ๋อ ยาก
Ini anak anak.
หมดแล้วยังคะหมดแล้วยัง ใครยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วเรียบร้อยไหนขอดูมือทำเสร็จ10 ข้อแล้วบ้าง หมดทุกคนโอเคต้องให้ตัวเอง มาสรุปคะแนนกันก่อนนะคะลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่โชว์เมื่อกี้อะ โชว์หน่อย Yes. โอเค ลำดับที่หนึ่งยาสมินต่อมา ลำดับที่สองอัสมี ไหน โอเค ลำดับที่สามหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ใครลำดับที่สาม ยา นาโอ้ยคนเมื่อเช้าเลยโอเคสามคนนี้มารับรางวัลจากคุณครูนะคะ
โอเคครับยินดีครับ
มาเลยที่สาม
โอ้ยินดีครับ
ที่สามได้กี่อัน
หนึ่งอัน
ได้สามอัน
โอ้จัดจัด
เชิญเลยค่ะที่สามไม่ใช่ที่อะไรวะ ที่ 3 ได้หนึ่งอัน ที่ 3 เอาที่ 3 มาก่อน ไหนใครที่ 3 อ้าว หันหน้าด้านโน้นค่ะ แสดงหน้า แสดงความภาคภูมิใจให้ออกทางสีหน้าด้วยค่ะ โอเค ตบมือ ต่อไปลำดับที่ 2 ยาสมี ขอเสียง ใครนะ เอ้ย ตบมือหน่อย ได้กี่ ได้กี่
สอง
สองอัน โอเค ต่อไปลำดับที่ 1 ใครเอ่ย เดิน สามอันเลย กินให้จุใจเลย ขอบคุณสวยๆ ด้วย โอเค